มาถึงช่วงไทยไทยมาร์เก็ตครับ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นอาชีพ แล้วก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้ดีเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นได้
อือหือ
เนาะ พลิกดินเป็นเงินจากมูลไส้เดือนสู่แบรนด์คืนดิน
ครับ
ปกติป๋า
บางท่านอาจจะไม่เข้าใจฮะ
มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับไส้เดือนบ้างไหม
โอ้เคยมาสองครั้งบ้าเหรอเป็นชิป
<laughs> น้องหมายความว่าแบบเช่นเอาไปหาไส้เดือนมาทำแบบทำเหยื่อตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีใช่สมัยก่อนคือตอนอยู่ต่างจังหวัดเนาะตอนเป็นเด็กเรียนประถมอย่างเงี้ยจะไปขุดไส้เดือนกัน
อ่า อ่า อ่า
ขุดไส้เดือนแล้วก็ไปใส่เบ็ด
แล้วก็เป็น
ตกปลา
ตกปลาอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช
เนี่ยน้องกำลังจะพูดถึงไส้เดือนนี่แหละ
เอ้าจริงเหรอ
เป็นเรื่องราวของไทยไทย
เอามาตกปลาใช่ไหม
ไทยไทยมาร์เก็ตไม่ใช่ป่ะคล้ายๆแบบนั้นเขาเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเพื่อที่จะเอามูลของมันนะมาเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ในการ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟรนชิพ
ทำไมอะปะ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงไส้เดือนได้แล้วเหรอ
ก็นั่นไงมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะสร้างอาชีพได้สร้างเป็นรายได้ได้แล้วรายได้ไม่ธรรมดานะป๋า
เออ เป็นไงครับ
ครึ่งแสนเลยนะจะบอกให้ต่อเดือนน่ะ
เลี้ยงไส้เดือนนี่นะ
สนใจไหมล่ะ
อ๋อขายเอาจับตัวไปตากแห้งขายหรือจะไปส่งเมืองจีนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนี่ไง
ยังไงยังไง
พูดถึงคุณโป้งปวิณหลายคนรู้จักกันในนามของมือกลองของวง Modern Dog
อ๋อนึกออกแล้วคุณโป้งพี่โป้งพี่โป้งเราเลย
เออ ซึ่งเป็นวงดนตรีระดับตำนานของเมืองไทยเลยนะครับ
ใช่ครับ
เราจะไม่พูดถึงอาชีพดนตรีของเขานะเพราะว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งอาชีพที่เขาแบบว่าอุ๊ยนอกจากเป็นนักดนตรีแล้วล่าสุดเนี่ยเขาเอามาเอาดีทางด้านของการเลี้ยงไส้เดือน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคุณโป้งพี่โป้งเนี่ยมาเลี้ยงไส้เดือนขาย
ใช่ ใช่
เฮ้ย
เออไง
โอ้โหระดับมือ
มันเป็นคาบต่อของช่วงโควิดที่ผ่านมาด้วย
อ๋อมีที่ไปที่มานั่นเอง
ก็เลยทำ ใช่มีที่มาที่ไป
อืม
รายได้เนี่ยเขาบอกว่า หลายหลักนะคุณจะบอกให้อย่างที่บอกมาเมื่อกี้
อืม
เผื่อใครจะสนใจแล้วก็อยากจะให้ดูในช่วงนี้ครับไทยไทยมาร์เก็ตเดี๋ยวไปดูภาพพร้อมๆกันเลยครับ
อืม นี่คือพี่โป้งโมเดิร์นด็อกนะครับซึ่งเป็นมือกลองท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับว่า ตรงไหนมีไส้เดือนธรรมชาติแถวนั้นน่ะจะดีมาก
เคยได้ยินอันนี้เคยได้ยิน
หาคุณโป้งบอกว่าอาชีพนี้เกิดจากความต้องการในการกำจัดขยะในครัวเรือนนั่นเองครับ
อืม
คือที่บ้านเขาเนี่ยมันจะมีต้นไม้เยอะแล้วใบไม้ก็ร่วงเยอะมาก ซึ่งใบไม้แห้งเหล่านี้ก็อยู่บนสนามบ้าง อยู่ที่ต่างๆในบ้านมั่งเราก็ต้องมากวาด และใส่ถุงขยะซึ่งในแต่ละอาทิตย์เนี่ยต้องเสียเงินในการซื้อไปซื้อถุงขยะมานะฮะโอ้โห รู้สึกว่าแกจะแบบว่า รู้เรื่องทางการเงินดีมากเลยประหยัดมัธยัสถ์มากคนนี้นะซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ
เออจริงจริงจริง ครับ
แล้วจำนวนที่เราใส่ถุงขยะใส่ขยะลงไปในถุงในแต่ละครั้งเนี่ย มันก็เป็นจำนวนที่เยอะมาก
อ่า
จึงรู้สึกว่าน่าจะเอาใบไม้หรือขยะพวกนี้ เอามาทำประโยชน์ได้บ้างนั่นแน่นั่นแน่
อืม
ก็เลยหาวิธีทำยังไงให้ทำการรีไซเคิลขยะพวกนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของไอเดียที่ทำนะครับอีกแง่หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นความเสียดายดีกว่า
อืม
เพราะรู้สึกว่า มันไม่น่าจะเป็นขยะ อยากให้มันเป็นประโยชน์มากกว่านั่นไง
อืม
สำหรับใบไม้พวกนี้นะครับก็เลยหาวิธีว่าจะทำยังไงที่จะเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ได้ จนมาลงตัวกับวิธีการของไส้เดือนนั่นเองครับ
ครับ
คุณโป้งบอกว่าเป็นรายได้เดียวของตอนนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ตีกลองมาเป็นเวลา6เดือนแล้ว ถ้าเทียบกับชั่วโมงที่เราทำงานมันก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีพอสมควรฮะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้สำหรับการทำงานอาทิตย์ละแค่3วันเอง หลักหมื่นกลางๆโอ้โห
อื้อฮือ
เชื่อไหมครับว่า 40,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว
เยอะนะ
ครับถ้าคนทำเต็มตัวหรือทำใหญ่โตมากๆระบบจัดการดีๆเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็นตัวเลขถึง6หลักได้เลย
โอ้โฮ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักแสนนะไล่นิ้วมา
เอาต้องไล่นิ้วเลยเหรอ
ไม่ค่อยชัวร์กับตัวเลขเลยช่วงนี้เออเนี่ยเขาเรียกว่าแค่มูลหรือว่าขี้เนี่ยก็สามารถทำรายได้
<laughs> อย่าย้ำอย่าเน้นคำว่าขี้อย่าเน้น
<laughs> ขี้มาเป็นแบบมูลของไส้เดือนไงป่ะ
<laughs> ครับ
ก็สร้างรายได้ให้เป็นหลักหมื่นหลายหมื่นด้วยนะฮะดีไม่ดีอาจจะถึงหลักแสนด้วย
อืม อืม
นะฮะสำหรับตัวแบรนด์คืนดินครับอันนี้คือชื่อแบรนด์ของเขานะครับอันนี้เริ่มมาปลายปีที่แล้วแต่ก็ไม่ได้ขายแบบจริงจังแบบไม่ได้ตั้งใจขายนะฮะจนกระทั่งมาถึงในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่างานดนตรีมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็เลยแบบเริ่มขายแบบจริงจังก็เริ่มมีการทำแพคเกจจิ้งขึ้นมาขี้ไส้เดือนที่ใส่ในถังใหญ่ๆวางไว้เต็มบ้านไปหมดเลยนะเขาก็คิดว่าจริงๆแล้วที่วางอยู่เนี่ยมันคือเงินทั้งนั้นเลยเขาก็เลยลองทำแบรนด์ที่มีชื่อว่า
อืม อืม
คืนดินขึ้นมาลองมาขายดีกว่าเผื่อมันจะต่อยอดไปให้มันแบบเติบโตได้อะไรอย่างนี้นะครับเริ่มต้นต้องมีตัวไส้เดือนก่อนเนาะพันธุ์ที่เขานิยมเลี้ยงกันเพื่อเอาขี้เนี่ยมาใช้ใส่ต้นไม้เขาเรียกว่าพันธุ์
อืม
African Night Crawler คนเลี้ยงไส้เดือนเขาจะเรียกว่า AF
อืมเฮ้ย AF
น้องไอ้ขำอะไรวะ
มันยังไงเกี่ยวกับ friendship หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
คุณเป็นตัวย่อไง AF ก็คือ A ก็คือ African
อ๋อ
Night Crawler อะไรอย่างเงี้ยตัวย่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
วิธีการเลี้ยงก็คือเขาก็จะแบบว่าจะกินข้างล่างพอกินเสร็จแล้วก็ขึ้นมาถ่ายไว้ข้างบนนะฮะแล้วก็กลับลงไปกินเวลาจัดการกับผลผลิตมันก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามูลเขาจะอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
กินเสร็จแล้วก็ขึ้นมาถ่ายไว้ข้างบนแล้วก็กลับไปกินอีกนะครับ ก็นี่แหละถึงเวลาปุ๊บก็ปาดเอาขี้ที่มันร่วนๆเนี่ยไปแพ็คใส่ถุงขายไส้เดือนที่อยู่ข้างล่างก็กินต่อไปถึงเวลาก็เติมอาหารลงไปอันนี้มันเป็นวงจรหมุนแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องมีบ้านของไส้เดือนด้วยก็คือกระบะสีดำ
อืม
จะใช้ความจุประมาณสัก30กว่าลิตรเขาก็จะใส่ไส้เดือนลงไปประมาณ250ถึง300 กรัมนะครับไส้เดือนมันจะอยู่ในดินนะครับแต่ถ้าเอามาเลี้ยงในดินจริงๆเนี่ยคงจะจัดการลำบากในเมืองไทยก็จะนิยม การใช้ขี้วัวนม เอามาใส่ในกระบะนะฮะมันก็จะเป็นทั้งที่อยู่ของไส้เดือนแล้วก็เป็นอาหารอีกด้วยนะครับแล้วก็รีไซเคิลใหม่ได้ตลอดเวลาไส้เดือนมันก็จะอยู่ได้สักประมาณ 4-5 ปีนะครับพอเริ่มขายได้จริงจัง ไม่ได้เอาใบไม้มาเป็นอาหารหลักแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ ตอนที่แยกออกมาเนี่ยมันก็จะมีใบไม้ที่กินไม่หมด มีเศษก้านใบซึ่งมันยากต่อการจัดการในการที่จะต้องเอาขี้ไส้เดือนไปให้ผู้บริโภคที่ต้องการขี้ไส้เดือนจริงๆถ้าจะเอามาให้หมด ก็อาจจะต้องจัดการวุ่นวายพอสมควรนะครับตอนนี้เขาก็เลยแยกนะฮะ กำจัดใบไม้ที่เลี้ยงแบบหนึ่งพอกินใบไม้หมดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ต้องเอามาใส่ในบ้านของเราเองนะฮะไม่ได้เอาไปขายเพราะว่ามันเป็นเศษเหมือนเศษปนเปื้อนบางคนเขาต้องการแบบมูลไส้เดือนแบบเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องการเศษไม้อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับคุณภาพของไส้เดือนมันก็อาจจะ
อือฮึ
drop ไปด้วยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเริ่มจาก6กระบะก่อนแรกๆแล้วมันก็โตเร็วมากนะครับแทบจะไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยแค่เอาขี้วัวเนี่ยมาเติมลงไปพอเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตจาก6มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นจาก6เป็น8จาก8เป็น14ปัจจุบันเชื่อไหมว่ามีเกือบเกือบ200กระบะแล้วจ้า
อืม โอ้โฮเริ่มจาก6เองนะ
โห ใช่นะฮะขยายเป็นแถวๆเลยนะฮะจากโรงจอดรถที่จอดได้4คันตอนนี้ต้องเอารถออกไปกลายเป็นที่อยู่ของไส้เดือนเป็นที่เลี้ยงไส้เดือนแทนไปแล้วครับป๋า
อื้อฮือ อื้อฮือคุณโป้งบอกว่านะฮะหน้าที่ของเราก็คือจัดการเวลาที่มันขี้ไม่เน้นนะครับว่าขี้จัดการเวลาที่มันขี้ออกมามันก็จะอยู่ในขี้เท่ากับว่ามันอยู่ในของเสียของตัวเองนั่นเองครับ
ครับ
มันก็ไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่ดีของไส้เดือนนะฮะเราก็ต้องคอยเก็บเอาขี้ออกซึ่งขี้มันมีประโยชน์กับต้นไม้มากหน้าที่มีแค่นั้นนะฮะแต่ไซเคิลของการจัดการมันอยู่ประมาณ7-10วันด้วยกัน
อืม
แล้วแต่ว่ามันจะกินน้อยกินมากหรือว่ากินช้าหรือกินเร็วไม่ถึงขนาดว่าต้องใช้เวลาทุกวันนะฮะ อาทิตย์ละ3วันเอง
ครับ
ด้วยจำนวนกระบะใส่ไส้เดือนนี่มันมีที่มีตอนนี้นะฮะปกติอาทิตย์หนึ่งก็จะทำประมาณ3วัน
อืม
และต้องคอยศึกษาดูก่อนนะฮะส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ที่บ้านปลูกผักกินเองเพราะว่าต้นทุนมันอาจจะสูงเกินไปสำหรับเกษตรกรนะฮะขายเป็นกิโลก็เฉลี่ยประมาณกิโลละ30บาท
ครับ
มีถุงเล็กถุงกลางถุงใหญ่หลังๆเริ่มมีคนสั่งเยอะก็รู้สึกว่าเสียดายถุงมาก
เอาอีกแล้ว
เขาเสียดายถุงไง เวลาไปปุ๊บเนี่ยคือตัดแต่ถุงตัดถุงแล้วก็เทดินใส่
เออ
แล้วก็ถุงไปทิ้ง
ถุงก็ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะอืม
ใช่เอาถุงโยนทิ้งมันก็กลายเป็นขยะไปอีก
อืม
ก็เลยขายเป็นถังนานเห็นไหม
เอ้ยดีดีดี
เอ
เออ
อนำถังมาบรรจุเลยนะฮะเอา จะเอาถังเนี่ยพอเทดินออกไปแล้วจะเอาไปใช้ต่อ
เออดีนะ
หรือจะเอามาคืนที่ร้านก็ได้
ครับ
บางทีถ้าเราสร้างขยะเยอะๆน่ะมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวเราเองและคนอื่นด้วยนะฮะ
อืม
สำหรับมูลไส้เดือน 100% แบรนด์คืนดินเนี่ยแบบถัง 50 กิโลกรัมอยู่ที่ราคา 1,400 บาท เล็กลงมาหน่อยก็แบบถุงฮะ 4 กิโลกรัมก็ 120 บาท 3 กิโลกรัมนี่ 100 บาท ขนาด 1 กิโลกรัมก็มีนะฮะ 35 บาทก็สามารถหาเลือกซื้อได้นะครับ แม้จะเป็นระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปีที่ตัดสินใจเดินเส้นทางสายนี้ แต่เกษตรกรอย่างคุณโป้งเนี่ยนะฮะ ยอมรับว่าตั้งแต่เลี้ยงไส้เดือนมาเนี่ยก็ทำให้ความคิดและแนวทางการใช้ชีวิตนี่เปลี่ยนไป
<chuckles> ครับ
เพราะทำให้เขานะหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ด้วยการเลิกใช้สารเคมีในการปลูกต้นไม้ แต่ทีนี้ต้นไม้มันก็ต้องการดูแลใช่ไหม ถ้าเอาปุ๋ยเคมีมาใส่แล้วอยู่ดีๆเราต้องมาเด็ดใส่ปากล่ะ
อืม
เป็นความคิดที่ดีมาก ก็รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับเราสำหรับคนในครอบครัวเรา ก็เลยคิดว่าถ้าให้มันสบายใจจริงๆอยากทำอาหารเดินออกมาข้างนอกเด็ดไปทำอาหารได้เลยนี่
ครับ
คือทำจากมูลของไส้เดือนนั่นเอง
เออเขาเรียกว่าธรรมชาติสู่ธรรมชาติเนาะมันก็เป็นวัฏจักรวนเวียนกันไปอะนะครับ
อืม ใช่ ใช่
อ้าวถามถึงความคาดหวังของคุณโป้งกับธุรกิจนี้คุณโป้งเขาบอกว่าถ้าเอาแบบภาพอุดมคติเนี่ยคุณโป้งเขาอยากให้มันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องไปใช้เวลาอะไรกับมันมากจนเกินไป
อืม
เพราะว่าพูดกันตรงๆก็คือ คุณโป้งเองเขาบอกว่าเขาไม่ใช่เกษตรกรเขาก็ยังมีอาชีพที่สนุกกับมันอยู่อย่างที่บอกว่าถ้าสามารถอยู่กับมันได้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของชีวิตเพื่อมารองรับอีกแผนหนึ่งนะครับเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นในอนาคตก็ยังมีมา
อืม
หนุนให้ตัวคุณโป้งเองแล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ย
อืม
คือที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าใหญ่โตสำหรับตัวคุณโป้งเองแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราทำอยู่ตอนนี้มันกำลังพอดีเลยนะตอนนี้ถือว่าอยู่ในการควบคุมได้ดีแล้วก็ยังมีความสุขอยู่กับมันนะครับคือถ้ามันเยอะไปกว่านี้เนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะดูดิ้นรนมากจนเกินไป
อืม ฮะ
แบบของผลิตเยอะเกินไปหรือลูกค้าไม่สั่งของมันก็อาจจะไม่สนุกแล้วเพราะว่ามันเยอะจนเกินไปนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าคือค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละเป็นอาชีพที่
อืม
คือเป็นธุรกิจที่เริ่มจากจุดเล็กๆนะแล้วก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้เลยนะกล้าพูดแบบนี้ได้เลยนะฮะเพราะว่ารายได้
ครับ
อันนี้ทำแค่3วันเองนะป๋าก็คือปล่อยให้เขาใช่3วันในการดูแลก็คือปล่อยให้เขาดูแลตัวเองขึ้นมา
อาทิตย์ละ 3 วันเอง อืม
ลงไปกินขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
3วันยังได้รายได้แบบ 40,000 50,000 60,000เลยอะ
ใช
คิดดูดิขนาดเลี้ยงเขาเลี้ยงเบาๆนะเนี่ย
่ อืม
นะฮะอ้าวสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้หรือดูรายละเอียดกันได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook คืนดินนะครับก็สอบถามกันได้เลยนะครับ Facebook คืนดินขึ้นให้อยู่หน้าจอแล้วนะครับนี่รายได้ที่สร้างได้ดีเลยทีเดียวสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังชมอยู่ตอนนี้สนใจอยากเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของคุณในไทยไทยมาร์เก็ตนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้หรือโทรเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์
อืม
081 351 4559 หรือจะส่งข้อมูลเข้ามาที่ช่องทางไทยไทยมาร์เก็ตได้ทุกช่องทางเลยครับ